สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ ครูอ้อยจะมาเล่าเรื่องวิธีการในการตั้งเป้าหมาย ขั้นตอนในการตั้งเป้าหมายแบบง่ายๆให้กับเรานะคะ ขั้นตอนที่1คือเวลาที่เราต้องการอะไรคนส่วนใหญ่มักจะพูดในด้านลบ เช่น ขอให้ไม่มีหนี้นะคะ แล้วในหัวสมองของเราก็จะจำความรู้สึกว่าหนี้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 เป็นคำนั้น แต่จริงๆแล้วคุณอาจจะเซตว่าไม่มีหนี้ก็ได้ แต่คุณต้องเซตในด้านบวกด้วยว่า แล้วคุณต้องการอะไร เช่น มีอิสรภาพในการทางด้านการเงินเวลาและก็จิตใจแบบนี้เป็นต้นนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ถามตัวเองว่า อะไร สิ่งที่พวกพี่ๆมักจะใช้กันนะคะ ก็คือ พี่ๆบอกว่าครูสอนว่าให้ถามตัวเองว่าจะเอาอะไร ถามตัวเองว่าจะเอาอะไร แล้วการที่จะเอาอันนั้นน่ะต้องทำอะไร ต้องทิ้งความรู้สึกอะไร ต้องทิ้งความขี้เกียจการผลัดวันประกันพรุ่ง ทิ้งอีโก้ ทิ้งอะไรบ้าง เพื่อให้ได้เป้าหมายนั้น เพราะฉะนั้นคำถามมันง่ายๆเลยคือ จะเอาอะไร แล้วถ้าจะเอาอย่างนั้นน่ะ เราต้องทำอะไร เราต้องทำอะไรเสร็จ เราต้องเป็นอย่างไร เราต้องเป็นอย่างไร หมายถึง frequency ของเรา ระดับคลื่นความถี่ของเรา เช่น ความร่าเริงเบิกบาน การคบคนดี การอยู่ท่ามกลางคนที่คิดดี พูดดีทำดี มีความกตัญญู ความกตัญญูและรู้สึกขอบคุณสำคัญมากนะคะ สัญญาณในการที่ชีวิตจะเริ่มลงก็คือเริ่มดูหมิ่นผู้มีพระคุณ หรือตำหนิติเตียน ตำหนิติเตียนผู้มีพระคุณ ตำหนิติเตียนคนที่ดีกับเรา คนที่ดีกับเราแม้จะดีกับเราแค่นี้ ไม่ว่าจะมากจะน้อยอย่างไรอะค่ะ เราต้องรู้สึกขอบคุณ ขอบคุณ ขอบคุณ อย่างพี่โอวันนี้นะคะ มาถือกล้องให้ครูอ้อยเนี่ย ครูอ้อยก็ต้องขอบคุณพี่โอดีจังเลย ถ้าช่วงเวลาที่ผ่านมาถ้าไม่มีพี่โอเนี่ยครูจะอยู่ได้ยังไงนะ แบบนี้เป็นต้นนะคะ 1 เซตเป้าหมายในด้านบวก บอกว่าตัวเองต้องการอะไรให้ชัด แล้วก็อยู่ใน frequency ที่ใช่ ถามตัวเองว่าจะเอาอะไร แล้วเราต้องทำอะไร แล้วเราต้องเป็นอย่างไรนะคะ ข้อที่2นะคะ ก็คือเป้าหมายนั้นนะจะต้องสร้างแล้วก็รักษาได้ด้วยตัวเอง ไม่ใช่ว่าเป็นเป้าหมายที่บอกว่าไปให้แม่สามีรักเรา คือไปบังคับจิตใจคนอื่นเขาอะไม่ได้ แต่เราอะสามารถที่จะตั้งเป้าหมายว่า เช่นว่าให้เราอะรู้สึกมีความสุขกับแม่สามี หรือมีความสุขกับคนต่างๆ คือการตั้งเป้าหมายนั้นอะไม่ใช่ไปบังคับจิตใจคนอื่นให้เป็นตามใจเรา แต่เราอะจะต้องทำให้เป้าหมายนั้นอะให้เราอะมีความสุขในแต่ละสถานการณ์ได้ ข้อที่3นะคะ ก็คือการลงไปดูว่าเวลาที่เราได้เป้าหมายนั้นแล้ว เช่นบางคนบอกว่าขอให้รวยอย่างเงี้ยค่ะ รวยแปลว่าอะไรอะตอนนี้เนี่ยถ้าเรารู้สึกพอใจเราก็รวยได้แล้วใช่ไหมคะ แต่จริงๆอ่ะในเป้าหมายนั้นเราอาจจะรู้สึกว่าอยากมีอิสรภาพทางด้านการเงิน ดูแลพ่อแม่และคนที่เรารักได้ รวยคือเราต้องเห็นอะไร อยากซื้ออะไรให้พ่อแม่ก็ซื้อได้ ให้บ้านที่ดีกับพ่อแม่ ดูแลคนที่เรารักได้ พาเขาไปเที่ยวได้ ไปทานร้านอาหารไม่ต้องดูว่าราคาเท่าไหร่ ซื้อของสิ่งที่เราชอบไม่ต้องดู มีเวลาอยู่กับครอบครัว เพราะฉะนั้นนะคะ sensory base ก็คือเราจะต้องเห็นอะไรรู้สึกอย่างไร แล้วมีอะไรที่รอบข้างเรากำหนดให้ชัดเจนไปเลยนะคะ พี่โอนึกออกใช่ไหมคะ 4 ในเป้าหมายนั้นนะต้องดีกับเราจริงๆ เช่นบางคนนะคะพี่โอก็จะไปคิดว่าอยากได้สิ่งนี้ แต่จริงๆถ้าได้มาแล้วอ่ะมันไม่ดีกับเราเช่นบางคนบอกว่าแต่ครูคะหนูตั้งเป้าหมายว่าหนูให้ได้ผู้ชายคนนี้เป็นแฟนทำไมหนูไม่ได้ บางทีอะค่ะจักรวาลหรือสิ่งที่เหนือกว่าเราอาจจะมองแล้วว่าถ้าคุณคบกับคนคนนั้นไปอะชีวิตคุณจะเป็นทุกข์มากแล้วคุณจะไม่ได้สร้างบารมีไม่ได้ทำสิ่งดีๆในชีวิต บางทีเป้าหมายนั้นไม่ได้ดีกับเราอย่างแท้จริง เป้าหมายนั้นก็เลยไม่ได้เกิดสำเร็จในชีวิตของเรา เราก็จะต้องดีใจ ดังนั้นไม่ว่าเราจะได้หรือไม่ได้ตามเป้าหมายระยะสั้นที่เราตั้ง เราต้องดีใจเอาไว้ก่อน แล้วรู้สึกเบิกบานและมีความเข้าใจและรู้สึกขอบคุณอยู่เสมอ พอเรารู้สึกขอบคุณนะคะอย่างมีลูกศิษย์ครูอ้อยคนหนึ่งนะคะเขาตั้งเป้าหมายว่าอยากได้บางสิ่งบางอย่าง แล้วพอสิ่งนั้นไม่มาเขากลับรู้สึกดีใจดีใจขอบคุณขอบคุณต้องมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นกับเขาแน่ๆปรากฏว่ามีสิ่งที่ดีและใหญ่กว่านั้นเกิดขึ้นกับชีวิตเขาทำให้เขารู้เลยว่าถ้าเกิดเขาว่าได้เป้าหมายเล็กอันนั้นเขาก็จะไม่ได้เป้าหมายที่ดีและยอดเยี่ยมขนาดนี้แบบนี้เป็นต้นนะคะ
อืม
ทีนี้สิ่งที่จะต้องมาค่ะพี่โอก็คือว่าเป้าหมายนั้นจะต้องน่าสนใจ
อื
รู้สึกทำให้เกิดความท้าทายไม่ใช่ตั้งเป้าหมายที่ได้อยู่แล้วนั่งอยู่เฉยๆก็ได้
ม
เราไม่รู้สึกท้าทายอะไร แต่พอเราตั้งเป้าหมายใหญ่ เราต้องซอยเป้าหมายนั้นลงด้วย ให้เป้าหมายนั้นมีขนาดที่
อืม
bite size คือสามารถที่จะ
อืม
กินได้แล้วก็รู้สึกว่ามีจุดที่ mark ว่าทำได้แล้วทำได้แล้วทำได้แล้วแบบนี้ค่ะพี่โอ แปลว่าเป้าหมายจะต้องไม่เล็กเกินจนไม่รู้สึกท้าทาย
อืม
แต่ถึงเป้าหมายนั้นใหญ่และท้าทายก็จะต้องซอยขนาดให้เรารู้สึกมี sense of achievement คือรู้สึกว่าสำเร็จสำเร็จสำเร็จในระยะทางเหล่านี้นะคะ
อื ม
เพราะฉะนั้นเนี่ยพี่โอก็จะเห็นเลยว่า สิ่งที่พี่โอตั้งอ่ะพี่โออ่ะกำลังได้รับมัน แล้วทรัพยากรนั้นอ่ะพี่โอต้องนึกว่าแล้วทรัพยากรอะไรบ้างที่พี่โอต้องหามีหรือใช้เพื่อให้ได้เป้าหมายนั้นมาดีไหมคะเพื่อนๆ
อืม
แล้วสิ่งที่สำคัญก็คือพอเราตั้งเป้าหมายแล้วอะค่ะเราอ่ะจะต้องตั้งคำถามต่อว่ามันสำคัญกับเรายังไง
อืม
จะมีอะไรหยุดเราไหมจะทำยังไงถ้ามีสิ่งนี้เกิดขึ้นเราจะต้องก้าวข้ามมันอย่างไร ถ้าเกิดเราไม่ได้เป้าหมายนั้น มันจะเกิดอะไรขึ้นกับชีวิตของเรา แบบนี้เป็นต้นนะคะ สู้ๆนะคะ